สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ทุกคน FC ทุกท่าน มื้อนี้พ่อวงสิไปเยี่ยมหลานลุงนภา ลุงนภาได้ยินว่าบ่สบายว่าซั่น นอนโฮงหมอ พ่อวงกะสิไปยามเพิ่นเนาะ และสิลงไปเบิ่งว่าสิซื้อขนมซื้อน้ำบ่ซื้อหยังไปต้อนไปฝากเพิ่นก่อน ตอนนี้พ่อวงก็ซื้อของต้อนของฝากไปแล้ว ได้แล้วพี่น้อง บัดนี้ก็พากันไปเด้อพี่น้อง ไปยามนางรุ่งอยู่โฮงหมอ ไปหากัน อยู่ในตึกเด็ก ตึกเด็กพุ้นละ <laughs> เห็นแล้วพี่น้อง ฮอดละ เอ้า เป็นจั่งใด
สบายดี
สบายดี สบายดี
สบายดี
กันนะ น้อยๆ แน่ มีขนม
งามดี มะกล้วยนะ
<laughs> มีขนม อันมะกล้วยเนี่ยเอามาแต่เฮือนเฮา
เอานางตู่เลยจ้ะ
ของมาฝาก นางตู่บ่ได้มา
โอ้ นางตู่บ่ได้มามื้อนี้
เออ นางตู่บ่ได้มา กันยากแน่ เป็นจั่งใดลูก เจ็บคอวะ
อมิดามันขึ้น
เออ เป็นหลายมื้อแล้ววะ ฮู้ว่าเพิ่นเจ็บ
เมื่อวานนี้
เออ ฮู้ว่าเจ็บวานนี้ หากมื้อนี้ยังไปโฮงหมออยู่ ไปโฮงเฮียนอยู่บ่มื้อนี้นะ
ไปเอาโฮงเฮียนนะ ไข้ขึ้นแฮง ครูโทรมาให้ไปเอาโฮงเฮียน เอาแต่โฮงเฮียนมานอนเฮือนน้อยเดียวนะ แล้วก็พากันเอามาโฮงหมอเลย
มาแต่จักโมง
ช่วงบ่ายนี่นะ
เออ เป็นไง ไข้ได้แล้วบ่ลูก ยังเจ็บอยู่บ่ เจ็บในคอ
ยังเจ็บคออยู่
เออ เจ็บอยู่หน่อยหนึ่ง เจ็บหน่อยหนึ่ง
เจ็บอยู่บ่คอลูก เจ็บก้น
เจ็บก้น เจ็บก้นในหมอสักยาใส่ก้น
คอบ่เจ็บ
เจ็บก้นหลายกว่าเจ็บคอ เดี๋ยวมันก็ดีดอกลูก
นั่นแหละ
อักเสบเนาะ
เออ มื้อนี้มื้ออื่นกันใส่ยา อันนั้นเพิ่นเด่นๆ สินะ คือว่า
ไข้
เห็นติด
สามเข็มมื้อนี้
วัคซีนสามเข็มพุ้น
ไข้วัคซีนซื่อๆ
ขาไข้อันนี้ ขาไข้
ไข้นำวัคซีนดอก
ไข้วัคซีนอันนี้นะ
สิไข้แน่ได้ของแต่ว่าเนาะ แม่นะก่อนสินอนก็กินยาอีกเด้อ 2 เม็ดนะ
เพิ่นเก่งก่อน โอ้ย ดูตนเด้อลูก ดูตนเด้อลูก ดูตนเด้อ เจ็บบ่ลูก เจ็บขาบ่
ให้เราซื้อเขามา
เจ็บขาบ่ลูก เจ็บหม่องนี้บ่ สองข้างเลยพี่น้อง สัก
ข้างนี้สอง โอ้ย ข้างนี้หนึ่ง
เป็นสามเข็ม โอ้ย ถึงพอมันออกบ่ได้เนาะ นี่ก็ยังยิ้มฮับอยู่เนาะลูกเนาะ ยังยิ้มฮับอยู่ได้เนาะ
ยิ้มได้หัวเมื่อกี้นี่ไห้แท้ไห้ว่า
เนาะ เห็นลุงมาแล้วกันหยอกกันแล้วเนาะ เฮาเนาะ หยอกกันเนาะ หยอกกันเนาะ เอาเนาะ หยอกกันเนาะ หยอกกันเนาะ ยิ้มฮับมาเด้พี่น้อง
ยิ้มแล้ว น้องยิ้ม ยิ้มแล้ว ลุงป้าเอ้ย
อยู่ในโฮงหมอมันมีแม่หลายเนาะ มีหมอเยอะ
แม่นเลย
นั่นแหละ มันหยังดอก
เล่นเลยอ่ะ อ้น
นะ
หัวเลย
หัวแล้ว หัวแล้ว
เกย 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 เกย
เมื่อกี้ได้ไห้
เด้ ดูดฝ่ามือ ดูดนิ้วมือได้แล้วเด้ นะ ดูดฝ่ามือได้แล้วเด้ เก่งแล้วเด้ โอ้ ดาเด้อลูกเด้อ ใหญ่จักหน่อยจักกัด แล่นปึ้ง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 แหละ ไอ้ตู่บ่ได้มา
คือบ่เอามานำ
โอ้ย มันยาก มาจักหน่อยก็สิได้กลับ บ่มีผู้อยู่เฮือนสินึ่งข้าว เออ แม่เพิ่นไปอันนั้นนี่ ไปเกือหมูเกือไก่เด้ ออกไปนา แล้วละจักหน่อยก็ได้กลับ <laughs> โอ้ย ใหญ่แฮงเป็นตาตีพี่น้องนะ นั่นนั่น
เนาะ
แฮงเป็นตาตีเด้
คนเก่งเนาะ บ่ไห้เนาะ เซาเลยเนาะ เซาเลยเนาะ เซาเนาะ บ่ไห้เด้อ คนเก่งเด้อ บ่ไห้เด้อ เนาะ เซาแล้วเด้ ข้อยเซาแล้วได้ ลุงวงเอ้ย ข้อยเซาแล้ว ข้อยเซาแล้ว ข้อยเซาแล้วเด้อ
ลมกับแม่ออดๆ อยู่
ข้อยเซาแล้ว ข้อยบ่ไห้แล้ว ข้อยเซาแล้ว มื้ออื่นข้อยก็ด้องด้องด้องได้คือเก่าแล้ว น่าเนาะ มื้ออื่นข้อยก็ด้องได้คือเก่าแล้ว เนาะ เนาะ นั่น นั่น เนาะ ก็ด้องได้แล้วเนาะ มื้ออื่นเนาะ
ใหญ่มาแล้วแฮงตาตีบ
ตีบกว่าเก่าบ่
เป็นอะไรไปงานนะ
ม่วน
ม่วน เพิ่นยังบ่ทันมาบ่ คู่ผัวเมียนะ
ยัง ยัง
เออ ปานใดจึงสิมานะ
ทุ
เป็นเดือนพุ้นแหละเนาะ
ทุ ลูก
เออ ทุเป็นแล้วเด้อดินั้นนะ ทุ กำมือ ทุ สองมือ โอ้ย
ทุ
ทุ ทุ ทุเป็นแล้วเด้ นี่ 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 ทุ
ทุ
โอ้ย สิสอนง่ายแท้เด้นี่เนาะ
ทุ
เบิ่งนี่นะ ทุ นี่ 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 เอ้ย ทุ
ยกขึ้นสูงๆ ทุ เออ
ทุ สอนง่ายได้ ทุ เบิ่งนี่ได้คนนี้นะ สอนง่าย สอนง่าย เบิ่งแต่แววเนี่ย
สบายดีป้าลุง ทุ สบายดีป้าลุง ทุ ลูก
สาม
สาม
อีกไหม ทุอีก ทุอีก
ทุ
โอ้ย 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 ฮู้เด้เนาะ ฮู้ได้ ทุหน่อย <laughs> ทุ
เออ
นี่ ตอนนี้น้องรุ่งกะกินขนมไข่ กินได้บ่ คือสิกินได้อยู่ เพราะว่ามันนุ่มเนาะลุงเนาะ มันนุ่ม มันอ่อนเด้ <laughs> นุ่มอ่อน กินได้ กินให้ได้หลายๆ เด้อ เป็นได แซ่บอยู่บ่ เออ แซ่บแล้วกินหลายๆ กินหมดก้อนหั้นเจ้าก็มีแฮงแล้วแหละลูก กินหมดก้อนหั้น แล้วก็กิน จักหน่อยก็กินน้ำวันละลิตรที่เพิ่นจัดให้
อารมณ์ดีกินข้าว
พ่อก็ว่าคือสิกินได้ขนมไข่นะ ขนมแนวอื่นก็สิกินยาก ซื้อขนมไข่ให้เพิ่นกิน
งดขนมอมเด้อนางรุ่งเด้อ ไปโรงเรียนน่ะเด้อ
ย้านแบบซั่นแหละเนาะ ไปโรงเรียนพัดบางเทื่อกินกะแลมหั่นนะ
ไปโรงเรียนจะงดแนวเย็นเลยเด้อ
เห็นกะแลมมันพัดอยากกินนำหมู่ก็ได้ซื้อกินจังซี่นะ
เด็กน้อยเนาะ เฮ็ดแนวใด
เด็กน้อย เห็นหมู่กินก็อยาก บัดนี้นั้น
บ่ให้กินนะลูกเด้อ สักยาเด้อลูกเอ้ย เจ็บได้
เห็นบ่ เพิ่นว่าเจ็บก้นก่อนก็เจ็บอันคอนะเนาะ ของยาแพ้ยานั่นแหละเด้ สักยาเข้าไปแล้วก็ดี
แต่เกาขี้ก็ขี้แล้วก็กินหยังกินข้าวมันยังมีขี้
ฮะ อันตึม
เออ หมดเลย
อันตึม อันตึม
ยังหมดเลย
อารมณ์ดี
พอบ่ลูก
ดีแล้วนะ
เออ
บ่เจ็บแล้ว
สบายดีพ่อวัน <laughs> สบาย สบาย เพิ่นก็มายามลูกยามหลานพี่น้องเอ้ย
พามาแต่พุ่นแหละ
เออ เด้ๆ <coughs> กินขนมแล้วเพิ่นก็นอนเล่นอยู่ ตอนนี้ก็กะนาก็ป้อนข้าวให้ลูกสาว ฮ้อนบ่จัก ซิมๆ มันก่อนแหน่ ฮ้อนกินบ่ได้เด้
คนน้อย
นี่เด้ <laughs> กินข้าวเปียกเนาะ กินข้าวเปียก กินข้าวเปียก เอาเป่าซะก่อน
เก่งยืนก่อนแล้วกินข้าว
เป็นอะไร เป็นอะไร คนเก่งเอ้ย คนเก่ง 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 ให้ยืนเจ็บขาแล้ว อุ้มเอา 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 อุ้มแบกใส่บ่า แน่ นี่พี่น้อง น้องเมฆเพิ่นก็มานอนอยู่เปลแล้วบัดนี้นะ หลังจากกินนมแม่ แล้วเพิ่นก็มานอนอยู่เปล คนเก่ง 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 นะ คนฮู้พี่น้องเอ้ย เบิ่งขนาดว่าเจ็บขาปานนี้ก็ยังบ่ไห้ <laughs> สักวัคซีนกัน นี่เด้ เด้ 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 หลุดมือแล้ว หลุดมือแล้ว ดูดบ่ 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 ดูดแว่บ่ เอ้ย <laughs> จับเอา จับเอา จับเอาลูก จับเอา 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 นี่ นี่ เอา เกาะใส่นิ้วมือ นี่เด้อ จับเอา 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 อย่าไปคุยตาตัวเองเด้ <laughs> อย่าละเนาะ บ่จับก็อย่า บ่แซ่บเนาะ บ่แซ่บ บ่แซ่บ บ่จับก็อย่า เด้อ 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 กอยเปเด้อ กอยเปเด้อ เยิบ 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 คนเก่ง คนเก่ง คนฮู้ คนฮู้ บ่ไห้เด้อ บ่ไห้เนาะ ข้อยคนเก่ง ข้อยบ่ไห้ดอก นี่เด้ คืออยากเว้า อยากเว้านี่พี่น้อง คืออยากเว้า อยากเว้าอยู่ อีก 2-3 เดือนนี่ เอิก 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 หมดแล้วนี่เด้ เนาะ พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้น้องตู่พ่อวงขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบกันในคลิปต่อไป ก็ฝากเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องตู่พ่อวง มีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ นะ น้องเมฆ น้องเมฆ น้องเมฆลาไปก่อนเด้อ ป้าน้าอา ขอบใจหลายๆ สบายดี